สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เป็น one day trip ของ pia nuch กับลุงเปียนะคะ เรายังอยู่ที่ Betong อยู่นะคะ ตอนนี้ pia nuch กำลังจะเข้ามาดูที่ถ้ำปิยมิตรนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าเป็นฐานของผู้ก่อการร้ายที่อยู่ทางภาคใต้นะคะ แต่ตอนนี้เขามอบให้รัฐบาลไทยแล้วค่ะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ เขาเรียกว่าอุโมงค์ปิยมิตรค่ะ ดูธรรมชาตินะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางเข้าไปค่ะ สวยงามค่ะ pia nuch คิดว่าแถบนี้สวยมากเลย แล้วก็ ดอกไม้ป่าก็สวยค่ะ ดูข้างบนนะคะ ต้นยางค่ะ All the rubber tree here สิดูสิสวยนะคะเนี่ย ธรรมชาติอันนี้เขาสวยมากเลย อย่าตามไปดูนะคะ ติดตาม pia nuch ไปนะคะ ว่าเราจะไปดูอุโมงค์ปิยมิตรกันค่ะ เดี๋ยวไปดูข้างในกันค่ะ ว่าจะสวยงามขนาดไหน เพราะเป็นแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวสวยงามเลยค่ะ ถึงทางเข้าแล้วค่ะเพื่อนๆ บ้านปิยมิตร1ค่ะ ไปค่ะลุงเปีย ไปต่อเลยค่ะ บ้านปิยมิตร1นะคะ
มันหลบใจ
ตรงนี้ทางเข้านะคะ อุโมงค์ปิยมิตรค่ะ
ไม่รู้มันจะ
ดูวิว รอบๆอุโมงค์ปิยมิตรนะคะ น่าอยู่ค่ะ สวยงามค่ะเพื่อนๆ ถึงแล้วนะคะ อุโมงค์ปิยมิตรค่ะ ดูไกด์นำเที่ยวเรา รอซะไม่มี อุโมงค์ปิยมิตรค่ะ
จากเงินเก้าอุโมงค์
อุโมงค์ปิยมิตรค่ะ
มาไปด้วยกัน
ซื้อตั๋วก่อน
ซื้อตั๋วก่อนเหรอ
นี่ไง
คนที่
คนละ40 บาทค่ะ คนไทย ค่ะ เดี๋ยวซื้อตั๋วแล้วเดี๋ยวเข้าในอุโมงค์กันนะคะ
จะหมด ประมาณเลย
อุโมงค์ปิยมิตรค่ะ
ถ้าเข้าฟรีก็คือไม่มีการพัฒนาแน่นอน
ไม่รู้เหมือนกันคิดว่ารัฐบาลก็ช่วยแล้ว
ไปค่ะเพื่อนๆกำลังเดินไป
อุโมงค์ไปกลับ 700 เมตร
อุโมงค์ปิยมิตรนะคะ ไปกับประมาณ1 กิโลค่ะ อุโมงค์ปิยมิตรนี่ค่ะ
มีเสียงน้ำตก
ใช่มีเสียงน้ำตกด้วยเพื่อนๆตามไปดูด้วยเลยนะคะ เขาใช้เวลาการขุดนะคะ3 เดือนค่ะ ใช้คนขุด50 คนนะคะ และข้างในก็มีพระพุทธรูปมีอะไรอยู่ในนั้นพร้อมค่ะ สมัยก่อนผกค.เข้ามาหลบอยู่ในนี้นะคะ ดูซิความอุดมสมบูรณ์ของเขา เขาสามารถอยู่กันได้เลยค่ะ และในถ้ำนี้นะคะ อยู่ ได้ประมาณ200 คนค่ะ เขาซ่อนตัวกันอยู่ในนี้นะคะ แต่ตอนนี้เขาคืนให้กับรัฐบาลไทยแล้วค่ะ ตอนนี้เป็นของรัฐบาลไทยแล้ว เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าระยะทางเป็นยังไง เห็นไหมคะ มีน้ำตกตลอดทุกเส้นทางเลยค่ะ สวยงามค่ะ ว้าว เย็นดีจัง นี่ดูต้นไม้ซะก่อน
ต้นเย็น
ดูป่านะคะ เพื่อนๆ ตรงนี้จุดพักที่1นะคะให้เรานั่งพักค่ะ ถ่ายรูปในกระบะได้เลยค่ะ
ว่าอะไร
เห็ดป่า ข้างหลังก็เป็นน้ำตกเห็นป่ะเขาให้นั่งถ่ายกันเรียง ทำดีใช่ สองข้างทางที่เดินขึ้นไปนะคะ มีน้ำตก ชุ่มฉ่ำเย็นตลอดเส้นทางเลยค่ะ แล้วเขาบอกว่าที่อุโมงค์ปิยมิตรนะคะ มีทางออกทั้งหมด9เส้นทางค่ะ แต่ตอนนี้เขาปิดแล้วนะคะ เหลือแค่6เส้นทางค่ะ ทาง มีน้ำให้เราชุ่มฉ่ำเย็นตลอดเส้นทางค่ะ แล้วทำไมเขาถึงจะอยู่ไม่ได้เนาะเขามีน้ำมีอาหาร มีธรรมชาติ อันนี้คือเสือ เฝ้าถ้ำนะคะ เฝ้าก่อนนะคะ ดูเพื่อนๆดู